ถ้ารัฐธรรมนูญตกมาจากสวรรค์นะ แต่คนเลวใช้นะก็ชั่ว
ก็ชัวร์อ่า
ถ้ารัฐธรรมนูญผุดมาจากนรกนะ
ครับคนดีใช้ก็ดี
คนดีใช้ ก็งามทำไมเราต้องหาตัวแทนมายกร่างให้เราอะก็มันก็มีตัวแทนแล้วทั้งสสสวถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก็มาช่วยกันสิเช่นอ่ะกลับมามาตราหนึ่ง
ครับ
ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้จะแบ่งแยกกันไหม
อืม
ถามไปเลยเหนือใต้ออกตกนะครับ จะแบ่งแยกไหมไม่มีใครจะแบ่งแยก
อืมเพราะมันคือประเทศ
ประชาชนก็ทำความเข้าใจก็เก็บมาตราหนึ่งไว้
ครับ
ท่านรองนายกที่ดูแลด้านกฎหมายเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าคนไทยฉลาดอันนี้ผมเห็นด้วยกับท่านนะ
ฮะ
แต่ความฉลาดของคนไทยไม่ได้แปลว่าจะมีความรู้รอบในตัวคนไทยแต่ละคนทุกอย่าง
ครับ
แล้วจะสามารถไปพิจารณา
อืม
บรรดาข้อความในทั้งหลายที่บอกว่าตกลงจะเอาร่างรัฐธรรมนูญมาทั้งฉบับดีไหม
ครับ
ตกลงจะเอาสสรมาแบบนี้ดีหรือเปล่า
อย่าพลาดชมรายการ LueCovery วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า และอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทาง Top News